เพื่อนผมพามาอัปเดตน้อยหน่าเขียวเกษตรสองนะเพื่อนนะ นะครับเพื่อนเนี่ย นะครับ ที่ปลูกไว้เนี่ยที่เป็นรูปหัวใจเนี่ย คือมันคลิก มันมันก็สู้ชีวิตมากนะ คือต้นมันเองอ่ะมันแทบจะมีใบอยู่แล้วแต่ผมมาริดใบมัน กะว่าจะกินทุกเดือนนะเนาะ ก็ไอชุดที่แล้วอ่ะที่ออกที่ผมริดตรงเนี้ยผมกินไปแล้วชุดนั้นนะครับนี่ผมจะมากินชุดนี้นะครับเป็นน้อยหน่าเขียวเกษตรสองรูปทรงมันจะเป็นรูปหัวใจเพื่อนเนี่ยเห็นปะ มันรูปหัวใจไหมฮะเนี่ย นะครับ มันก็โตขึ้นทุกวันแต่ว่าถามว่าสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์แน่เพราะว่า เพื่อนดูต้นมันดิใบมันจะร่วงไปแล้วเพราะน้ำผมไม่ค่อยมีแล้วผมอะเจ็ดวันมาทีนึง น้ำมันไม่เพียงพอเพื่อน น้ำมันไม่เพียงพอ นะครับก็ผมก็ต้องปรับแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องทำระบบน้ำสปริงเกอร์ ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วล่ะครับผมแล้วก็ รอจังหวะติดตั้งนะครับผม นะฮะ ก็ น้อยหน่าน้อยหน่าก็ถ้าถ้าส่วนทั่วไปก็จะหมด น่าจะหมดแล้วผมไม่ค่อยเห็นน้อยหน่าแล้วนะตอนเนี้ย น้อยหน่าน่าจะวายแล้วแต่ผมยังมีกินนะ ยังมีกินถ้าผมมีระบบน้ำเนี่ยบอกเลยน้อยหน่านี่กินทั้งปีนะนะครับเนี่ย เนี่ยชุดหนึ่งชุดสองชุดสามอันนี้คือชุดที่สามชุดเนี้ยลูกเนี้ยแต่ถามว่า มันยังงองแงงงองแงงอยู่เพราะระบบน้ำเราไม่มีครับ นะฮะ ก็ต้องใส่ปุ๋ยให้สม่ำเสมอ ขี้วัวขี้ไก่ อะไรก็ได้สารพัดขี้นะครับได้หมดเนาะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าเนี่ยก็คือใส่ทุกๆ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าใส่ทุกๆเจ็ดวันหรือสิบห้าวันไม่ต้องใส่เยอะครับ เนาะใส่ไม่เกินหนึ่งกำมือ นะครับรอบๆโคนต้นนั่นแหละ นะครับแล้วก็พรวนดินบ้างเนี่ยได้กินแน่นอนนะครับผม ไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ